สวัสดีวันหยุดค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาต่อด้วยเมนูของวุ้นอีกสักหนึ่งเมนูนะคะ วันนี้เราจะทำเมนูวุ้นกะทิผลไม้สดกันค่ะ เราไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ วัตถุดิบก็จะมีผลไม้ชนิดต่างๆนะคะ เลือกใช้ได้ตามชอบได้เลยค่ะ จะมีน้ำเปล่าค่ะ ผงวุ้นนะคะ กะทิค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือ เดี๋ยวเราไปติดตามวิธีการทำกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกของการทำวุ้นกะทิผลไม้สดนะคะ เราจะมาแช่ผงวุ้นกันก่อนค่ะ เราใช้น้ำเปล่านะคะ และวันนี้เราต้องการกลิ่นหอมของมะพร้าวค่ะ เราจะใช้มะพร้าว น้ำมะพร้าวนะคะ เพื่อความสะดวกก็สามารถใช้น้ำมะพร้าวสำเร็จรูปตรงนี้ได้เลยค่ะ เติมลงไปพร้อมกับน้ำเปล่าเลยนะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ใช้น้ำมะพร้าวก็ได้นะคะ ก็ใช้สัดส่วนของน้ำเปล่าทั้งหมดเลยนะคะ แล้วเราก็จะแช่ผงวุ้นของเราทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีนะคะ ในระหว่างรอในการแช่ผงวุ้นนะคะ เราก็นำผลไม้ของเรานะคะ ผลไม้สดกลับไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เตรียมไว้ประมาณนี้นะคะ หรือว่าจะหั่นแบบไหนได้ตามชอบใจเลยนะคะ และในระหว่างที่เรารอแช่ผงวุ้นนะคะ เราก็จะมาทำการจัดเรียงผลไม้ของเรานะคะ ในชั้นแรกไว้ก่อนเลยค่ะ คือจัดวางไว้ได้ตามชอบใจเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต้มผงวุ้นกันนะคะ เราแช่ผงวุ้นของเราทิ้งไว้ 15 นาทีนะคะ เราก็จะมาจุดเตาต้มวุ้นกันได้เลยค่ะ เราจะเห็นว่าวุ้นของเราเริ่มเดือดแล้วนะคะ พอวุ้นของเราเริ่มเดือดแบบนี้นะคะ เราจะต้มต่อไปประมาณ 3-4 นาทีนะคะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลทรายแล้วก็เกลือลงไปนะคะ ต้มต่อไปจนกว่าน้ำตาลทรายของเราจะละลายหมดนะคะ เมื่อน้ำตาลทรายของเราละลายหมดแล้วนะคะ เราจะใส่กะทิที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะ แล้วก็ต้มต่อไปจนกว่ากะทิของเราจะเดือดนะคะ เราจะเห็นว่ากะทิของเราเดือดแล้วนะคะ ถ้ากะทิเดือดแบบนี้เราก็สามารถที่จะปิดเตาได้เลยค่ะ หลังจากที่เราปิดเตานะคะ เราจะปล่อยให้ วุ้นกะทิของเราเนี่ยคลายความร้อนนิดนึงค่ะ เราถึงจะไปเทลงในพิมพ์นะคะ เรานำวุ้นที่เราต้มได้นะคะ มาเทค่ะ เททีละชั้นนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ผลไม้ของเราลงไปค่ะ แล้วก็ค่อยๆเทวุ้นลงไปอีกครั้งค่ะ เราจะทำเป็นชั้นๆไปนะคะ แบบนี้นะคะ ชั้นสุดท้ายค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทิ้งวุ้นของเราให้เซ็ตตัวค่ะ เราถึงจะมาแกะออกจากพิมพ์อีกทีนึงนะคะ เราปล่อยให้วุ้นของเราเซ็ตตัวเต็มที่แล้วนะคะ เราก็จะมาแกะออกจากพิมพ์กันค่ะ ค่อยๆนะคะ ค่อยๆแงะค่ะ มาหน้าตาแบบนี้นะคะโทษทีค่ะ นี้นะคะ แล้วก็ส่วนที่เหลือที่เราเทลงใส่ในพิมพ์ที่เป็นดอกไม้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดลองแกะพิมพ์ที่เป็นดอกไม้กันนะคะ แกะง่ายมากเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ หรือว่าใครต้องการที่จะแกะใส่กล่องนะคะ ก็ จะเป็นพิมพ์ดอกไม้ขนาด 5 เซนนะคะ วุ้นกะทิผลไม้สดของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ออกมาหน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะ ส่วนของดอกไม้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดวุ้นกันนะคะ จะประมาณนี้นะคะ เราจะค่อยๆหั่นค่ะ เราจะไม่ตัดลงไปทีเดียวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปโดนเนื้อของผลไม้ค่ะ จะทำให้เนื้อผลไม้แตกนะคะ ค่อยๆหั่นค่ะ เรียบร้อยค่ะ ก็จะหั่นประมาณนี้นะคะ เราจะโชว์เนื้อวุ้นให้ดูนะคะ เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆไปลองทำทานดูนะคะ รับรองว่าเมนูนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยแน่นอนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ